สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ วันนี้มารับงานโอ้โห มารื้อป่าครับ ดินติดบ้านเลย นี่ครับไม้โอ้โหดูอะ ไม้จะงอกติดบ้านเลยนะ เดี๋ยวจะงัดได้ไหม โอ้โหอันตรายมากเลย โอ้ย โอ้ยน่าจะที่กบดานอึ่งหรือเปล่าเนี่ย นี่อันตรายครับดินดินดินในหมู่บ้านเดี๋ยวทิ่มดูก่อนครับ โอ้ถือว่า แข็งอยู่หน้าหน้าดินนะ แต่ไม่รู้ข้างล่างจะเป็นยังไง อ๋อไปครับ โอ้โหดูอะ ต้องค่อยๆขยับครับย้อนแสงหรือเปล่าครับนี่ เอ้ย อะไรต่ออะไรแล้วครับ เป็นบ้านที่ตาบอดครับไม่มีที่เข้าเลยไม่มีใครอยู่ ก็ได้เวลาก็มาทำความสะอาดครับโอ้โห รกจริงๆ รกจัดครับรกจัด นี่ครับโอ้โหเถาวงเถาวันติดบ้านหมดเลย โอ้จะเอาออกยังไงเนาะติดบ้านเลย พังบ้านเขาไหมเนาะ อ๋อล้มไปก่อนครับให้มันโล่งก่อน ไอ้นี่ อ๋อจมไม่จมครับมาลุ้นกัน <laughs> ถ้าจมก็หนีครับเอาไม้มาหนุนก่อน นี่ครับ เคยมีประวัติหลายคันแล้วครับดินติดบ้าน ดินสวน เดี๋ยวเอาแผ่นนี้มารองก่อน เดี๋ยวมาลองเชิงก่อนครับเดี๋ยวให้คนขับเขามาขับครับ มันมันจมไม่จม ไปยังไงเนาะนี่ สับครับสับไว้เลย โอ้ โอ้ โอ้โห ยังน้านะป่า วางเหยียบเลยมั้ง กันบอดครับ เดินเหยียบเลยดีกว่า โอ้อย่างรกอ่ะ ตอนนี้ดินตรงนี้มันอยู่ในเขตเทศบาลนะ รกมาก โหดูอะครับดูดู ทวันขึ้นบ้านเต็มเลย ต้องค่อยๆครับ เดี๋ยวกระเบื้องเขาแตก โอ้ย โอ้จมปลงจมปลวกขึ้นเต็มเลย โอ้ เอาไว้ทางไหนเนาะนี่ไม่มีที่วางดินแล้วนี่ ก็ไม่มีที่วางไม้โอ้ยวางดิน พูดผิดครับ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มครับตรงนี้ เองกระทะเลย ไอ้จมเหมือนคันโกเบเนี่ยก็ยุ่งเลยครับ